สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่อ้อยก็มาเชลฟี่ วันที่ 12 ของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 อีก 2 วันแล้วค่ะ 2 วันนะคะ ก็จะถึงวันวาเลนไทน์ ใครที่มีความรักก็มีความหวังนะ แต่พี่อ้อยไม่มีค่ะ มีลูกเต้านะที่จะรักกันเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ เรารักกันเสมอค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลนะคะ ความคิดถึงซึ่งกันและกันก็ย่อมมี มันเป็นเรื่องธรรมดา แม่ก็ย่อมจะรักลูกนะ รักก็รักเท่าๆกันนะ ใครจะคิดอย่างไรแบบไหนก็ช่างเขานะ แต่แม่ก็มีแต่ความ หวังดีที่จะให้ลูก นะ กับลูกกับหลานก็คิดถึงทุกๆคนนะคะในครอบครัวนะคะ แล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆและบริวารของเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ มีความโชคดี แล้วก็รักกันให้ยืนยาวนานๆนะคะ ไม่ว่าจะรักด้วยความรักแบบคู่รัก แบบเพื่อน แบบครอบครัวนะคะ ทุกคนมีความรักกันทั้งนั้นค่ะ อย่าเกลียดกันเลยค่ะ จงรักกันดีกว่านะคะ ร้อยมาวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ มาเชลฟี่ค่ะ คอยเพื่อนนะคะ วันนี้นัดเพื่อนเอาไว้ทานอาหารนะที่นี่นะคะ นัดตอน 4:30 ตอนนี้ 3:30แล้วค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็มา เขาคงจะแวะซื้ออาหารด้วยนะคะ นะแล้วก็มานั่งกลึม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 นะ ตามภาษาคนแก่ ที่ยังพอมีลมหายใจที่พอจะดริ้งได้บ้าง คนละกลึบสองกลึบนะ ก็มีความสุขแล้วค่ะ ทานข้าวทำกับข้าวมานะคะ ทานด้วยกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่เรามีเพื่อนนะ ย่อมจะไปมาหาสู่กันบ้าง คนเราอะนะ ไม่ใช่ว่าอยู่เดียวดาย อยู่แบบไม่มีเพื่อนเราไม่ใช่นะคะ มีอยู่แบบญาติพี่น้อง อยู่แบบเพื่อนนะคะ คิดถึงซึ่งกันและกัน เมื่อมีเวลาเราก็แวะเวียนกันไปหากันนะคะ อีก2 วันแล้วค่ะ จะรู้สึกว่ามีความรักมากขึ้นนะคะ ไม่รู้ใครจะรักใคร แต่พี่อ้อยก็รักทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใน YouTube นะคะ ใน Facebook ใน LINE เพื่อนพี่อ้อยก็มี มากมายพอสมควร รวมทั้งเพื่อนที่เป็นลูกค้าดูดวงด้วยนะคะ ทุกคนนะคะพี่อ้อยคิดถึงทุกคนนะคะ สิ่งที่พี่อ้อยแนะนำไปหลายๆสิ่งหลายอย่าง แม้ว่าบางคนกลับไปทำบุญแล้วยังไม่ได้เกิดผลยังไม่สำลิดผลก็อย่าเสียใจนะคะ เพราะว่าบาปคนเราน่ะมันมีหลายชั้นหลายลึก เราไม่อาจจะแก้ได้เสียทีเดียวหรอกทำทีเดียวแล้วให้เกิดผลนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ นะเวลาดวงตก เราก็จะต้องมีการพักผ่อนหย่อนใจบ้าง อย่าฮึกเหิม ไม่ใช่ว่าโอ้โหวันนั้นฉันเคยมีเงินฉันรวยฉันมี แต่วันนี้ฉันต้องทำให้ได้ เราบอกตรงๆนะบางคนเขาบอกว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ มือที่ทำ ใช่ มือบางคนทำขยันขยันนะขยันมากเลยนะพอทำเสร็จนะมีเงินเยอะ แต่ไม่ได้นึกถึงความเสียหาย ความที่เมตตาอยู่ในตัวเองก็คือเพื่อนฝูงมาหยิบยืมเงินทองให้ก็เสียหาย เราทำเหนื่อยแทบตายนะคะพอไปทักไปท้วงไปทวง ก็เป็นศัตรูกัน อันนี้ก็เคยพูดหากเราคิดว่าจะให้ใครแล้วเนี่ยนะให้ไปเหอะ เท่าที่เราทำได้ให้ไปแต่อย่าหวังสิ่งตอบแทนหรือย้อนกลับมา แต่ถ้าหากเราไม่ให้ก็จงบอก ไม่มีนะคะบอกให้สวยๆ บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นการพูดจานะคะบางทีในภาวะที่เราไม่มีเหมือนกันแต่บางคนก็ต้องไปหยิบยืมคนอื่นเอามาให้เพื่อนอย่างเงี้ย เตี้ยแล้วอุ้มคล่อมนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะในภาวะแบบนี้ก็เดือดร้อนกันทุกคนนะคะชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถึงบอกว่า ลิขิตฟ้าเลยจะสู้ที่เราทำมาหากินบางคนทำมาหากินแต่เสียหายแต่บางคนนะกลับไม่ต้องทำอะไรแต่กลับได้เงินนะ เนี่ยค่ะก็เป็นเพราะว่าดวงหรือโชคชะตาของเขาและวาสนาของเขานะ นี่ก็ มีหลายคนค่ะถ้าหากว่าพูดว่าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำเลยสิการงานคอย ลิขิตฟ้า <laughs> ลิขิตฟ้าแต่ละคนน่ะนะเขาไม่ได้ให้มาแบบรวยทุกคนหรือจนทุกคนมันจะมีจังหวะชีวิตของคนมีขึ้นมีลงมีสูงมีต่ำมีตกเหวมีขึ้นสวรรค์นะมันมีหลายอย่างนะคะ พี่อ้อยก็บรรยายไม่ถูกอะค่ะว่ามันมีเยอะ วันนี้ก็บรรยายเพียงคร่าวๆว่าให้ขยันก็ขยันค่ะแต่ว่าเราอย่าเสียหายกันแล้วกัน เพราะช่วงนี้อะนะเงินทองหายากนะคะ ต่างคนต่างทำมาหากินเถิดนะ ทำมาหากินทำอะไรก็ได้ค่ะ อย่าหายใจทิ้งอย่าคิดว่าเงินเดือนแค่นี้ฉันจบมาปริญญาเลยนะปริญญาโทด้วยซ้ำแต่งานอย่างนี้โอ้ยไม่เอาหรอกกระจอก ในภาวะอย่างนี้ค่ะคนที่ตกงานน่ะเยอะมากเลย นะ ถ้าถามถึงว่า วันละ500 บาทพอไหมสำหรับตัวเองนะพอแล้วเหลือกินด้วย แต่สำหรับคนอื่นเราไม่รู้ได้หนึ่งเหลือเฟือให้หมู่เพื่อนฝูงเหลือเฟือเที่ยวเหลือเฟือให้ญาติพี่น้องคือแต่ละคนน่ะนะย่อมมีความคิดไม่เหมือนกัน พี่อ้อยน่ะหมดแล้วค่ะตรงนั้นตรงนี้ค่ะไม่ได้รับผิดชอบอะไร พี่อ้อยคิดว่าวันหนึ่ง300พี่อ้อยก็ยังเหลือนะ คือไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนค่ะกินข้าวนะอาจจะออกไปซื้ออาหารให้หมาให้แมวบ้างนะเหลือมากหน่อยก็ทำบุญทำทานนะอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้อยก็ทำอยู่ประจำนะซึ่งไม่ต้องรอให้รวยถูกรางวัลหรือว่าถูกเยอะๆแล้วถึงฉันถึงจะไปทำบุญ ไม่ใช่ค่ะการทำบุญเนี่ยนะคือการสร้างบ่อบุญเนี่ยค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆค่ะเติมบุญไปเรื่อยๆค่ะโดยที่ว่า เราอาจจะไม่ตั้งใจหรือตั้งใจนะบางทีนั่งๆอยู่เพื่อนชวนไปทำบุญทั้งที่เราก็ ไม่นึกเลยดีเหมือนกันก็ตามเข้าไป บุญเนี่ยนะที่เราไปทำในวันนั้นโดยไม่ตั้งใจมันก็ช้อนกลับมาหาเรา บางทีเราตั้งใจนะแต่ไม่ได้ไปอะไรประมาณนั้นนะคะการทำบุญเนี่ยนะก็ต้องมีจิตใจที่เมตตาด้วยนะคะเมตตาจริงๆ ไม่ใช่เพื่อนพาไปก็ไปแบบนั้นค่ะเข้าวัดแต่ไม่ศรัทธานะมีเยอะแยะ คนที่ไปวัดนะคะแต่ไม่ศรัทธาวัดไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้า เราไปกราบพระสิฮะพระพุทธรูปอะฮะนะเราอาจจะไม่ชอบเลยนะโอ้พระสงฆ์องค์นี้นะนิสัยไม่ดีเห็นไหม เห็นไหมที่ออกข่าวอะนะ มั่วสีกามั่งอะไรมั่งถ้าหากเราไม่ชอบเราไม่ต้องไป กราบไหว้เราไปไหว้พระพุทธเจ้าก็คือ ไหว้พระพุทธรูปนะคะนึกถึงคำสั่งสอนของท่านนะ แต่การไหว้พระบ่อยๆโดยที่เราไม่ไปปฏิบัติเนี่ยมันไม่เกิดผลนะคะ ไม่ค่อยเกิดผลนะคะเพราะว่าใจมันไปไม่ถึง การไหว้พระเนี่ยบางทีเราต้องไปปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ การปฏิบัติธรรมนะแล้วก็การที่ว่าตั้งสมาธิศีลสมาธิ เราต้องตั้งใจจริงๆค่ะนะคะ มันพูดยากค่ะคนที่เข้าไปในด้านธรรมะแล้วอ่ะ พอพูดแค่นี้เขาก็จะรู้ซึ้งแล้ว แต่ถ้าหากคนไม่เคยนะว่าฉันทำบุญเนี่ยฉันทำนะแต่ว่าทำไปแล้วคือใจอ่ะใจลึกๆน่ะมุ่งหวังสิ่งที่ ตอบแทน นะ อย่างไปขอหวยเนี่ยนะ ขอหวยเนี่ย ขอเพื่อหวังสิ่งตอบแทนนะคะ บางคนก็ไปไหว้ต้นหมากรากไม้ใบสรรพสัตว์ที่มันเกิดขึ้นมาแบบแปลกแหวกแนวนะ สรรพสัตว์ที่มี3ขา8หน้า10หน้าอะไรประมาณนั้นนะ12นิ้ว16นิ้วอะไรประมาณนั้น นะก็เป็นเรื่องแปลกเราไปกราบไหว้นึกว่าเทวดาเขาให้มา บางทีลุ่มหลงนะคะเราบอกตรงทำอะไรให้ได้สติก็แล้วกันใครจะกราบใครจะไหว้เราไม่ว่ากันหรอกนะแต่ทำอะไรให้ได้สติ อย่าไปลุ่มหลงมากเกินไปนะคะ ชีวิตคนที่เขาไปแทงหวยถูกเนี่ยนะก็เป็นดวงชะตาของเขากำลังขึ้นในณเวลานั้น แต่บางคนได้มาได้เลขมาแต่หาที่แทงไม่ได้หรือไม่ได้ซื้ออะไรประมาณนั้นหรือซื้อตามเขาแต่ทำไมไม่ถูกบางทีถูกแล้วก็ไม่ได้เงิน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างปัจจัยเหล่านี้นะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยของแต่ละคนนะคะพี่อ้อยก็พูดแบบห้วนๆสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะจริงๆแล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนสักหน่อยนึง นี่จะ4 โมงแล้วค่ะเดี๋ยวก็มานะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่จะถ่ายทำ <laughs> ได้แต่บรรยายความตามไทยเท่านั้นเองนะคะขอบคุณค่ะเพื่อนๆนะขอให้โชคดีมีชัยในวัน ความรักนี้ขอให้ทำใจให้สบายเปิดใจให้กว้างนะคะ รักใครให้รักจริงๆรักทั่วฟ้านภาอากาศ อย่าไปรักนิดๆหน่อยๆรักเขาก็ต้องรักพี่รักน้องนะรักญาติพี่น้องของเขานะคะแต่อย่าไปรักผัวเขานะ บาป รักผัวเขาเนี่ยต้องได้สตินะถ้าไม่ได้สติแล้วคำว่าบาปเป็นยังไง <laughs> บางคนหัวเราะบาปก็ตัวแบนๆบุญก็ตัวกลมๆนะพูดเล่นพูดเล่นนะ แต่อย่าไปทำนะคะรักผัวชาวบ้านเขาเนี่ยจะมีปัญหาตามมาเยอะแยะเลยพี่อ้อยก็ได้แต่พูดอย่างนี้ค่ะแต่พี่อ้อยก็มีแต่ผัวชาวบ้านมารัก พี่อ้อยก็ไม่ได้รักตอบนะเพียงแต่ว่าโอเคเราสั่งสอนไป แต่ฉันน่ะแก่แล้วอย่ามารักเลยนะเพราะว่าเอาคนแก่ไปทำปุ๋ยหรือยังไงนะ บางทีก็แซวเล่นกันนะเราบอกว่ารักเหมือนเพื่อนรักเหมือนเพื่อนมันมีความยั่งยืนนะ รักเป็นแฟนเนี่ยโอ้ยมาหากันหน่อยสิอย่างงู้นอย่างนี้ระวังเผลอเลยนะเผลอเลอเสียทีเขาเนี่ยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วจงรักให้กว้างๆรักเผื่อเอาไว้บ้างนะ อย่ารักเขาจนหมดใจเดี๋ยวจะชีช้ำกระหล่ำปลี ขอบคุณมากนะคะคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะหากชอบไปที่ YouTube นะกดชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเขาเรียกว่า Subscribe ที่กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งอยู่ด้านขวานะคะด้านขวาข้างล่างกระดิ่งเล็กๆกดไปที่ตรงนั้นนะที่ไปที่ติดตามนะคะแค่นั้นนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี <laughs> ค่ะ